เย้ สวัสดีครับ น่าเสียดายที่ผมเล่นพวกวันวาเลนไทน์ไม่ทันเนาะ เพราะว่าออกจากเกมไปนานก็เลยไม่รู้ว่ามันมีกิจกรรมวาเลนไทน์มาโอ้อันนั้นน่าเล่นกว่าอีก อันนี้เรามาเล่นกิจกรรมทำอาหารต่อแล้วกันเนาะ อ่า อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่
そんなに食べられま
อ้าว อยู่ไหนอะขอขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ ไม่ใช่นี้ อันไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย อ้าว ย้อนไม่ได้ด้วย อ้าว นี่ผมโหลดตัว เอ่อ อ๋อ นี่ไง มาแล้ว โอเค ผมลบเกมโหลดใหม่เลยนะ
寒い時に何かを食べると体が温まるって言いますよね。
ไม่ใช่ลบเกมโหลดใหม่ธรรมดานะ ผมโหลดตัวจำลอง
ほら、
Android มาใหม่แบบ
たくさんのおせちが
<laughs> เป็นอีกตัวหนึ่งเลยอะ่ะ
私たちを待ってますよ。
เพื่อที่จะเล่นนะเนี่ย เฮ้ย ข้อมูลรางวัลด้วย ไปเข้าเล่นเลยไป ตอนที่สองร้านอาหารในตรอกของฟูกะ ร้านอาหารในตรอกของคุณฟูกะงั้นเหรอ ถือปืนมาทำไม ฟูกะ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดอะไร อะ เดินไปเดินมาทำไม หมวกคลุม เตาแก๊ส เตาสำหรับทอด เตาอบทั้งหมดเป็นอุปกรณ์ที่เลอะง่ายทั้งนั้น แต่ทุกอย่างกลับสะอาดเหมือนใหม่เลย อ๋อ ก็เจ๊แกจะปิดร้านอยู่แล้วก็ต้องทำความสะอาดเลยดิ การจัดเก็บวัตถุดิบก็ทำได้เรียบร้อยมาก จัดเรียงแยกประเภทในตู้เย็นได้เรียบร้อยมากเลยค่ะ แต่ดูเหมือนผักจะช้ำพอสมควรเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นมาเอ่อตั้งแต่ร้านส่งวัสดุวัตถุดิบแล้วหรือเปล่าคะ พวกเครื่องปรุงที่มีอายุการใช้งานนานๆ พอหมดอายุก็แยกทิ้งเลยสินะคะ ค่ะ เจ้าของร้าน ถ้าไม่จัดเก็บให้ถูกสุขลักษณะ แล้วก็จะเสียความเชื่อใจจากลูกค้าได้ มีปัญหาหรือเปล่าคะ อ่า เปล่าค่ะ ห้องครัวสะอาดดีมาก อยู่ในชั้นสมบูรณ์แบบเลยล่ะค่ะ แต่ว่าพวกเครื่องปรุงคุณใช้แค่เท่าที่มีอยู่งั้นเหรอ เออใช่ค่ะ เครื่องปรุงสูตรที่ได้รับการถ่ายทอดสูตรมาเพียงเท่านี้ล่ะค่ะ อ่า บางทีเนี่ยจะเป็นปัญหาอย่างแรกเลยก็ได้ วัตถุดิบทุกอย่างใช้เครื่องปรุงที่เหมือนกันหมด และมีเรื่องหนึ่งที่ฉันรู้สึกได้ตั้งแต่ตอนเอ่อก่อนหน้านี้แล้ว อะไรล่ะคะ วัตถุดิบทั้งหมดส่งมาจากเนียวฟู้ดใช่ไหม เรื่องนั้นน่ะเราไม่มีทางเลือกอื่น ดูเหมือนมันจะเป็นวัตถุดิบที่คุณภาพไม่ดีเท่าไหร่เลยนะคะ อ๋อเหรอ อย่างนั้นเองสิคะ ไม่ เธอต้องรู้อยู่แล้ว เพราะเธอเป็นมืออาชีพ เนี่ยมือสมัครเล่นมาจากชมรมโภชนาการน่ะเธอที่จริงแล้วหลังจากเซ็นสัญญาซื้อวัตถุดิบจากเนียวฟู้ดก็มีลูกค้าจำนวนหลายท่านไม่พอใจและบอกว่ารสชาติของอาหารเปลี่ยนไปอยู่ อ๋อ แต่ว่าทางเนียวฟู้ดเป็นผู้จัดจำหน่ายวัตถุดิบเพียงเจ้าเดียว พวกเราเลยไม่มีทางเลือก อืม ถ้าเป็นปัญหาเรื่องการซื้อวัตถุดิบแล้วก็พวกเราช่วยได้ นั่นสินะ ถึงมันจะไกลจากที่นี่เกินไปหน่อยก็เถอะ ทำไมอ่ะ ขนมาได้เหรอ เธอจะไปซื้อจากที่ไหนไม่ทราบ Welcome ก็เป็นอย่างนั้นล่ะค่ะรบกวนด้วยนะครับคุณเจ้าของร้าน อ้าวคุณผู้จัดการซูเปอร์ปิโย ฟุกะจังอุตส่าห์ขอร้องทีจะต้องช่วยอยู่แล้วโอ้ทำไมตัวละครเป็นหมาเป็นนกกระจอกเป็นแมวโอ้ แบบนี้แล้วก็ได้ลูกค้าประจำเพิ่มมาอีกหนึ่งเจ้าถือว่าได้ประโยชน์เหมือนกันนะอ๋อ <laughs> รบกวนด้วยค่ะอ้อย อ่าสู้ๆนะเออต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ ถ้าเราเคยดูแลจัดส่งวัตถุดิบจากโรงอาหารเกเฮนาอยู่ด้วยคุณภาพวัตถุดิบรับประกันเสมอ โอ้รบกวนทุกๆคนเข้าซะแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากหรอกของแบบนี้ไม่ลองก็ไม่รู้นะ พวกเราตัดสินใจแล้วช่วยโอเคไป พูดเยอะจังวะ เออเรื่องนั้นครูก็รับประกันได้เหมือนกันอ้าวครูกินอยู่ทุกวันใช่ไหม เห็นไหมครูจากเออชาเร่ก็ยังเห็นด้วยเลยไม่เราตามน้ำไปเฉยๆฟูกะหัวเราทำไมวะ เอ้ยขอโทษขอโทษ เอ๊ะตรงนั้นน่ะมันเท่าแก่เนี่ย ไม่ใช่เหรอ ทำไมคูโรเม เอ บี ซี โอน่าสงสารจังว่าชื่อเธอ ไม่ใช่นะทำอะไรที่นี่กันอ่ะทำไมถึงมาตกลงซื้อขายวัตถุดิบกับปิโยซูเปอร์มาร์เก็ต รู้ว่า อะไรเอ่ย มันจะไปรู้ได้ยังไงวะ อะ ตอนนี้ก็ได้วัตถุดิบใหม่มาแล้วงั้นเรามาเริ่มทำอาหารกันเลย ช่วยตัดแต่งวัตถุดิบให้หน่อย เรื่องนั้นวางใจได้ค่ะรุ่นพี่ ไม่นะลูกค้ายังเข้าร้านอยู่หรอเธอทำอาหารให้ใครกินแน่นอนว่าเอ่อคุณคนคุ้นเคยเอ่ออะไรวะแน่นอนว่าจะมีวิธีที่คุ้นเคยอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าเอ่อเคี่ยวซอสด้วยไฟอ่อนๆแบบนี้ กูมองไม่เห็นภาพเลยอย่างน้อยแบบ <laughs> เฮ้ยเกมนี้ก็ไม่ใช่เกมถูกๆที่ได้กำไรรายได้น้อยๆสักหน่อยนะเทียบกับเกนชินแล้วนะ ลงภาพอาหาร ทู ดี แบบไม่เคลื่อนไหวมันก็ยังดีอ่ะจะทำซอสซึมเข้าเนื้อและทำให้รสชาติสัมผัสเวลาเคี้ยวต่างออกไป เรียกว่าเป็นวิธีการเคี่ยวให้ข้นเหมือนกับคาราเมล วิธีนั้นเออมันน่าแปลกใจตรงไหนกันว่าวิธีนี้กูยังคิดได้เลยเนี่ย เออตอนที่ต้มน้ำซุปก็นำวัตถุดิบไปผัดไฟอ่อนๆก่อนแล้วค่อยนำมาต้ม ก็จะทำให้ได้รสชาติที่เข้มข้นมากขึ้นนะแค่มีกลิ่นไหม้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเออกะเวลาผัดวัตถุดิบผิดมันจะไม่ทำให้เสียรสชาติหรอ เรื่องนั้นก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันค่ะอ่าแต่ว่านับว่าเป็นการท้าทายอย่างหนึ่งก็ได้นะ ก็การทำอะไรคือความท้าทายแหละกูไม่อินด้วยเลยอ่ะ ขอโทษนะทำไมมีเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ x z อยู่ด้านล่างขอโทษนะทุกคน เออไว้ตรงนี้แหละผมเพิ่งโหลดโปรแกรมมาก็ไม่รู้วิธีเอาออกเหมือนกันนะก็ทำให้ประมาณมากก็ลำบากแบบนี้แหละ เอ่อปริมาณของอาหารสามารถจะกะเท่าจำนวนคนได้แต่การใช้แรงไฟทำเนี่ยไม่ได้ กะไฟก็ต้องเอ่อเอาเธอก็ทำอาหารอยู่ทุกวันไม่ใช่หรอแล้วเธอไปถามเขาเหมือนเป็นมือใหม่ได้ไงก็ต้องหมั่นสังเกตและก็ปรับความแรงไฟบ่อยๆค่ะ การปรับความแรงไฟเบาเกินไปวัตถุดิบจะเสียหายได้ ต้องใช้ความทุ่มเทและเอาใจใส่มากเลยสินะคะไม่เธอเป็นมืออาชีพที่ขายอาหารอยู่ตั้งนานแล้วอะไรของเธอเนี่ย แค่กะแรงไฟเธอก็น่าจะรู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอต้องให้เด็กมาสอนด้วยเหรอ ท่านี้ก็ได้เมนูใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ต่อไปก็ต้องมีคนประเมินว่าเมนูใหม่นี้ใช้ได้หรือเปล่าอ่ะงานกูสินะ ฮารุนะ อ้าว แล้วครูล่ะ กำลังรอให้เรียกอยู่เลยค่ะอ๋อขอชิมหน่อย เธออยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่เธอเดินตามไปไหนมาไหนได้ตลอดเลยเหรอ แล้วพี่รู้สึกตื่นเต้นจังเลย ตื่นเต้นนะตื่นเต้นอยู่หรอกแต่ว่าตอนนี้ความรู้สึกมันตีกันไปหมดเลยอ่ะโอ้น้ำตาไหลน้องเอ้ยเรื่องนั้นครูก็เห็นด้วยนะ <laughs> ขอบคุณสำหรับอาหารอ่าผลลัพธ์ก็คือ กลืนน้ำลายทำไมก็ได้แต่ว่าอย่าเบิดร้านนะฮารุนะ <laughs> ก็เอ่อถือว่าผ่านอ่าโอเค ในมุมมองของนักชิมนะว่าเป็นอาหารที่ไม่มีที่ติ มีแค่ฉันได้ชิมอาหารจานนี้คงจะน่าเสียดายนะคะอ๋ออยากจะกินด้วยใช่ไหมดีดนิ้วทุกคนเข้ามาหน่อยได้ไหม อยากจะกินใช่เปล่า น้องเอ้ย อาหารที่ฮารุนะรับรองแบบนี้น่าตื่นเต้นจังเลยที่สุดก็ได้ชิมสักทีได้กลิ่นหอมจากอาหารอร่อยแล้วห้ามใจได้ยากนะ ถ้างั้นเนี่ยขอลองสักคำ มาระเบิดทำไม ใช่เวลาบอกขัดจังหวะได้ที่เลยนี่ ยิงกันในร้านทำไม ถ้าแกนี้ออกมาเดี๋ยวนี้ใครอนุญาตให้เปลี่ยนร้านจัดส่งวัตถุดิบกันนะฮะ แถมแบบนี้มันละเมิดขอสัญญาไม่รู้ได้ไง จ่ายค่าปรับมาจ่ายค่าเสียหายไปซะแบบนี้มันเบี้ยวหนี้กันชัดๆอะไรของผู้เจวะเนี่ยเจเป็นคนของที่นั่นเหรอ อะไรอะระวังหน่อยสิยิงกันอีกแล้ว โอ้ เกิดอะไรขึ้นวะ อาหารของฉันอะ จะไม่ได้ชิมสักคำเรียบร้อยมึง <laughs> แย่แล้วเป็นอะไรแย่อีกแน่เลยตีกันแน่เลย อะไรเนี่ยยายเด็กคนนี้ เธอผิดเองนะที่อยู่ตรงนั้นนะระวังระวัง โบยมาดิว่ามึงเตรียมตัวตายได้เลยแบบนี้พูดไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกครูว่ารีบหนีจะดีกว่านะ <laughs> เอ้ยมันต้องอย่างนี้สิวะ น่าเบื่อมาตั้งนาน ร้องไห้แล้วน้องตายแน่มึง ฆ่ากันให้ตายไปข้างหนึ่งแฉกฉีกแขนฉีกขาออกมา อ่าไม่ให้เล่นฟรีใจร้ายจังเลยอย่างน้อยขอเล่นหน่อยทำไมตัวละครพิกเซลน่าเกลียดอย่างนี้ขอโทษนะ เออไป สิ่งของน่ารักน่ารักคือความยุติธรรมอะไรของเจหล่อนวะเนี่ย เหตุใดถึงได้ คิดเช่นนั้นกัน
あくまでお手伝いです。
計算が合っていれば、すぐに次の
よし。
ออโต้ไปเลย
目標が見えてくる。皆さんのための補給品です。
คิวใครไม่ทราบยัง
場所を移動します。
ยังไม่มีใครบาดเจ็บเลยโอ้โหหมดอัตโนมัติกูปวดหัวจริงๆ
現在の状況と条件。よし、これは勝ちね。
กลางโล่ยิง
私の計算は完璧ね。
ตึบตับตึบตับ
行くわよ。
お姉さんがやるのをよく見ててね。
まだ終わらないわよ。
เอ้ยมาเดี๋ยวผมค่อยไปหาวิธีปรับความคมคมชัดของภาพแล้วกันเนาะแต่ว่าดูเหมือน
ここだけ本気でいきましょうか。場所を移動します。
装填完了。
โปรแกรมจำลองอันเนี้ยจะ
照準合わせます。
ลื่นไหลมากเลยไม่เหมือนโปรแกรมอันก่อนที่โอ้โหกระตุกยับเลยอันนี้ลื่นเลยนะ
まだ終わらないわよ。
自分で動くタイプじゃないの。
痛いの痛いの。
あら、ありがとう。
เอ่อ
本当に大丈夫？
ไดโจบู ยิงกันเอง
バイタル正常。進んでください。まだ痛いですか？
ありがとう。
เออฮิวใครฮิวถูกตัวไหมโอเคฮิวถูกตัว
ではこちらを。いいですね。これは頑丈そうですね。
みんな、こっちよ。
具合の悪い方から
あら、ありがとう。
順番に。合理と理性を見せて。
อ่ากลางโล่โอ้ยหาวแล้วง่วงเลย
まだ終わらないわよ。
自分で動くタイプじゃない。隠れます。
え？痛いの痛いの。
あら、ありがとう。
しなさい。
เขาพูดอะไรกันอ่ะไม่ได้ยิน
熱いうちに召し上がれ。
โอ้
まだ終わらないわよ。
お手伝いありがとうございます。
อ๋อ
進んでください。
好きにやってちょうだい。あらあら。
まだ終わらないわよ。
ตัวสุดท้ายแล้วยิงไป
諦めないでください。
自分で動くタイプじゃないの。
เลย เรียบร้อยจบแล้ว Victory
勝利の秘訣はただ一つ。変色をしないことですよ。
เฮ้ยได้ โอเคไม่ถือว่าไม่ยากถือว่าไม่ยากเฮ้ยได้ยี่สิบเพชรขอบคุณครับ เขาไม่แจกเพชรแล้วหรอคราวก่อนแจกเป็นพันน่ะ โอ้ถึงมันจะหลุดเลทหมดเลยก็คือกูเปิดไปอ่ะ
やっほー先生。
เฮ้ยเพิ่งจะอัดกี่นาทีเองสิบเอ็ดนาทีงั้นเอออีกตอนนึงแล้วกันเนาะ
なんだか騒がしいね。見に行ってみる？
เมื่อกี้น้องพูดอะไรอ่ะ มีเรื่องอะไรเหรอคุณครูหรือว่าอยากจะคุยกับฉันเหรอ
どうしたの先生。
ขอคุยด้วยได้ไหมครับขอคุยด้วยขอคุยด้วย
もしかして私と話したかったんだ。
ขอคุยด้วย
もう
อย่ามาสะกิดกันแบบนี้สิไม่ได้ใส่ชุดกิโมโนมาตั้งนานแล้วนี่นา
そんなにつつかないで。せっかくの着物が崩れちゃうでしょ。
ไปสะกิดอะไรเขาอะ
いいに。
ถ้าซักรีดไม่สิถ้าปัญหามันไม่ใช่เรื่องนั้นสักหน่อย
って、そういう問題じゃないの。
私は
ฉันน่ะเหมาะกับฮากามะมากกว่านะ
袴の方が好きかな。
เคลื่อนไหวสะดวกกว่า
動きやすいし。髪を上で結わないのって？
มีม้วนผมขึ้นหรอ ให้ม้วนผมขึ้นหรอ ทำไมอ่ะ
そういうの私には似合わないし、
ทรงผมแบบนั้นไม่เหมาะกับฉันหรอกนะพอเลยพอเลย
いいかな。ん？
มีอ่าวนแล้วคำพูดวนแล้ว
どうしたの先生。
นักเรียนพิเศษขอขอดู
もしかして、私と話したかったんだ。
อ่าน้อง ไป เออ โอเคไป อ่าถนนย่านการค้าฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ อย่าคิดว่าจะจบแค่นี้นะ เดี๋ยวผู้นี้เป็นใครกันเนี่ย จะเป็นคนตอบเรื่องนั้นเอง ผู้โดดเดี่ยวที่ออกเดินทางเพื่อแสวงหาอาหารโรสเลิศ Eat all die โอ้โห ชื่อโคตรโหด ถ้าเพื่อการลิ้มรสอาหารแสนอร่อยแล้วก็ต่อให้ลำบากแค่ไหนพวกเราก็ไม่หวั่นไหว เพราะพวกเราคือชมรมอาหาร ชมรมชิมอาหารของเกเฮนา ยืนงงนิดนึง ชมรมชิมอาหาร พูดจริงเหรอ เออ ใช่ดิ ก็พวกพวกที่ยินดีกระโดดลงไปในทะเลเพลิงเพื่อของอร่อยๆนั่นนะ <laughs> เออ <laughs> หน้าแดง <laughs> เออไม่หรอก ฉันได้ยินมาว่าอย่าเพิ่งนะเอาชนะทะเลเพลิงได้ด้วยนะ เป็นพวกกินแหลกไม่สนใครเลย ชัดเจน เออ <laughs> งั้นเหรอได้ยินว่าต่อให้มีอาหารกองมากมายแค่ไหนเจ้าพวกนั้นก็ฟาดเรียบได้ด้วย เออ เออ ก็ไม่ผิด <laughs> เข้าตัวได้ยินมาว่าโดนสาปให้อดกินของอร่อยอร่อยทุกครั้งที่มีเรื่องสำคัญเลยนะ ฮะ <laughs> โดนกับตัวเข้าตัวหมดเลย <laughs> จะไงก็เถอะชมรมชิมอาหารเนี่ยเป็นคู่ต่อเอ่อ ก่อการร้ายจอมโหดแบบนั้นน่ะ ผู้ชมรมชิมอาหารที่เป็นผู้ก่อการร้ายจอมโหดผู้นั้นเอาเป็นผู้ก่อการร้ายอย่างนี้ชมรมชิมอาหารทำไมถึงมาอยู่ที่นี่นะ อะไรนะผู้ก่อการร้ายเหรอ เราไปแค่ตามหาอาหารอร่อยๆแล้วก็ระหว่างนั้นก็ชอบมีพวกเด็กเกเรโผล่มาสร้างปัญหาให้ก็เท่านั้นแหละ ได้ยินว่าพวกชมรมชิมอาหารน่ะไม่มีจิตสำนึก <laughs> ด้วยโอ้ยแรงดูถ้าจะเป็นเรื่องจริงซะด้วยคนน่ากลัวพวกนั้น ยังไงเหอะพวกเธอไม่มีสิทธิ์มาขวางพวกเราหรอกเฟ้ย ใช่แล้วยังไงสัญญากับข้อกฎหมายก็อยู่ข้างพวกเรา ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เจ้าของร้านจะบอกเอ่อจะย้ายออกแล้วด้วยก็แค่มาบอกให้เรารักษาสัญญาก็เท่านั้นแหละคงไม่เป็นปัญหาใช่ไหม ใช่แล้วพวกเราก็แค่มาเตือนเรื่องเอ่อที่ลืมกันง่ายๆก็เท่านั้นแหละเหมือนเพื่อนบ้านที่แสนดีไง คำพูดช่างน่าสนใจดีจริงๆนะคะฉันจะสงสัยซะแล้วสิว่าเพื่อนบ้านที่แสนดีเอ่อสมัยเนี้ยเขาใส่หมวกกันน็อกแล้วมาขู่เจ้าของร้านแบบนี้ด้วยสินะ แล้วทำไมมีปัญหา เราชินกับวิธีนี้แล้วอ่ะยิ่งกว่านั้นนะปัญหาของทางเนียฟูดทำไมแก๊งหมวกกันน็อกอย่างเราถึงเข้ามาวุ่นวายด้วยล่ะคะเอาเสียงอาหารรุนนั้นดีกว่า เออยิ่งกว่านั้นนะคะนี่ปัญหาของทางเนียฟูดเนี่ยทำไมแก๊งหมวกกันน็อกอย่างพวกคุณถึงเข้ามาวุ่นวายด้วยล่ะ หรือว่าเรื่องนั้นแก๊งหมวกกันน็อกกับเนียฟูดร่วมมือกันเหรอ ก็ชัดเจนอยู่แล้วสิ เออหรือว่าพวกเราไม่ควรยุ่งเรื่องนี้กันนะ เออสวยแล้วเรื่องนั้นไปเข้าหูถึงเบื้องบนแล้วก็พวกเราได้กลายเป็นปุ๋ยแน่ๆเลย อ่าไม่สิลองคิดดูแล้วถ้าไม่มีใครเห็นแล้วก็ถือเป็นอาชญากรรมที่สมบูรณ์เลยนะ เออใช่จริงด้วยแค่ทำให้ไม่มีผู้เห็นเหตุการณ์ก็พอแล้วมึงจะทำยังไงวะมึงฆ่าคนไม่เคยตายเลยไม่ใช่เหรอดูท่าทางความสามารถในการพิจารณาสถานการณ์ที่ตกต่ำลงเนี่ยด้วยนะก็ได้นี่พวกคุณยังทำอะไรพวกเราไม่ได้แท้ๆยังจะพูดแบบนั้นอีกเหรอ เวลาที่คนอย่างเราไม่มีที่ท่าเปลี่ยนไปมันก็มีเหตุผล เหตุผลอะไรคะก็ใช่ตอนนี้พวกเธอเจอดีแน่ อะไรอะจะทำอะไรไม่ทราบ มีแก๊งมาเพิ่ม สมุนโอ้น่าสงสารแบบตัวละครแม่งเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ เธอก็ <laughs> Blue Active เธอก็ กำไรก็ไม่ใช่น้อยๆก็โอ้โห แก้หมวกกันเนาะครูเมเอโอ้ชื่อน่าสงสารมากนี่อะไรกันน่ะทำไมจู่ๆก็ถึงเรียกรวมพลกันทันหัน พวกเรามาที่ปรึกษาแล้วรีบๆจัดการแล้วไปนอนกันดีกว่า การสนับสนุนอ๋อเงี้ยสิเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจใช่ไหม เรื่องวุ่นวายกับแก้มหมวกกันน็อกของเราแบบนี้จบไม่สวยแน่เปล่าค่ะฉันเข้าใจคือพวกคุณเป็นพวกเดียวกับคนที่ยกย่องอาหารไม่อร่อยพวกนั้น ตีเลย ตีกันให้ตายไปข้างนึง ขอเล่นหน่อยโอ้เล่นฟรีก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวหน่อยกันเลเวลสิบสองหมดเลยนะ เอ่อแทงคนนี้คนนี้ทำอะไร ขอเปลี่ยนได้บ่ โอ้โหคนอื่น เลเวลหนึ่งเอ้าเกมหลุด อ๋อไม่เกมหลุดแป๊บนึงนะทุกคนหลุดอีกแล้ว
のおせちが
กลับมาแล้วหลังจากหลุดไป
私たちを待ってますよ。
เกมเด้งหลุดบ่อยมากเลยขอขอคุยกับคนนี้ก่อนนะ
何かありましたか、
มีอะไรเหรอคะคุณครู
先生？あら、
ตายจริงแกล้งฉัน
私にいたずらですか、
เล่นเหรอคะคุณครูเอ้ยคนนี้เคยคุยแล้วนี่นา
先生。いいんですか？
เออ
私の仕返しは
เสียใจจังขอโทษนะน้องพี่เคยกดกับน้องเล่นแล้วอ่ะ
ちょっと変わってるかも。
ไป เอ่อต้องกดข้ามเพราะว่าพอหลุดปุ๊บมันไอ้นี่เนาะโอเคแล้วก็ไปที่ตอนต่อสู้แล้วก็รีบเข้าเกมให้ไวเลยถ้าเกิดเราหยุดอยู่เฉยๆบ่อยมันจะหลุดเอาเนาะ เอ่อเพิ่มค่าพลังได้ด้วยการอัปเกรดนักเรียนพัฒนาอาวุธพัฒนาอ๋อ
あくまでお手伝い
こちらに面白いものがありそうです。
ผมเข้ามาเล่นแค่เนื้อเรื่องกับกิจกรรมอ่ะ
バー
ไม่ได้อัปเดตไอ้พวกเอ่ออัพของตีแรงเลยนะเกมเนี้ย
ここからは
เปิดโหมด auto อยู่
あなたの意志にかかってます。終わらないわよ。ありませんね。
ปังปังปัง
好きにやってちょうだい。
เซกิอาโจได้
まだ終わらないわよ。
自分の動きタイプじゃない。
ウェルダンでお願いします。
ちょうどいい量ね。
計算が合っていれば、すぐに次の目標が見えてくる。
ありがとうございます。
勝利を
進んでください。
証明するわ。まだ終わらないわよ。
補給品を受け取ってください。
เช็ครักษาสุดยอด เอ
ちょっと物足りませんね。
อ่านชื่อ skill แล้วกันไม่รู้จะทำอะไรดีน่าใส่ใจอะไรนะเมื่อกี้เธอพูดอะไรนะน่าใสอะไรนะ น่าใส่ใจอะไรนะ
まだ終わらないわよ。ここからは
ช่วยฉันหน่อยได้ไหมเออเออ
あなたの意志にかかってます。
กลยุทธ์อะไรสักอย่างอ่านไม่ทันเร็วมากมันเร็วมาก
ちょうどいい量ね。
飛んでけー。だから言ったじゃない。
まだ終わらないわよ。
มาดาไวลง
場所をありがとう。
バイタル正常。進んでください。
เอซิกุกอราไซอะไรสักอย่าง
熱いうちに召し上がれ。
เขาพูดกันเร็วมาก victory เย
勝利の秘訣はただ一つ。変色をしないことですよ。
่ เย่ โอเค เฮ้ย เพิ่งจะ ยี่สิบ นาทีเอง ขออีกตอนนึงถ้างั้น ฮิการลดน้ำวัชพืช อ้าว
寒くありませんか？
ไม่หนาวหรอคะทานอาหารร้อนๆสักหน่อยดีไหม
温かい食事でもいかがでしょう。
เฮ้ยคุยกับน้อง คุยกับน้อง
はい先生、
ค่ะคุณครูมีอะไรหรือเปล่าคะ
どうかしましたか？このスクーターは
สกูตเตอร์คันนี้
いろいろなことに使っているんですよ。
ก็ใช้ในหลายๆอย่างนะคะ
これまでなくなってしまったら
ถ้าเกิดไม่มีเจ้าหนี้แล้วก็จะทำยังไงนะ
どうしましょう。
โอ้สกูตเตอร์
おせち以外のお正月料理にも挑戦してみたいです。
ฉันอยากลองทำอาหารปีใหม่อย่างอื่นนอกจาก
あ、でも
ค่ะแต่กินหมดนั้นแล้วก็น้ำหนักคงขึ้นแน่ๆ
作ったものを全部食べたら太ってしまいそう。新年のお願い
อาจจะไม่ถึงกับเป็นพรวันปีใหม่
ではありませんが、今年は
แต่ปีนี้ขอให้ไม่เกิดเรื่องอะไรกับห้องชมรมโภชนาการค่ะ
給食室が無事でありますように。
โอ้ไม่ทันแล้วล่ะเธอน้องเอ้ย
はい先生、
อ้าวนแล้วหรอ
どうかしましたか？
ไปฉากที่สี่แล้วกันเนาะ ถนนหน้าร้านซูซูเมะ ผู้ที่โง่เขลาไม่อาจแยกแยะได้ โอ้โห ด้านในโรงงาน เนียโม เนียโอโมโตะคัน เรื่องรสชาติจะเป็นยังไงก็ได้ ที่สำคัญคือกำไร เรื่องความสะอาดขอแค่กินได้ไม่ท้องเสียก็พอ ถ้าเคยกินผงชูรสจนเคยชินแล้วล่ะก็เรื่องรสชาตินะจะยังไงก็ได้หมดแล้ว อาหารรสเลิศอะไรกันมันก็แค่เรื่องจินตนาการที่คิดไปเองกันทั้งนั้น พวกเราคือนักขายฝันที่ได้กำไรเป็นของตอบแทนต่างหากแล้ว ไม่รู้สินะ แต่ว่าไอความคิดพวกนี้เอาไว้ในใจก็ได้แล้วก็พูดอะไรที่แบบ เอ่อ อะไรอ่ะ ถ้าเป็นผมอ่ะ ความคิดพวกนี้เราอาจจะคิดจริงๆก็ได้ไว้ในใจเราอ่ะ แต่ว่าสิ่งที่พูดออกมาควรจะตรงกันข้าม เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังไง ซื้อส่วนผสมคุณภาพกลางๆมาเยอะๆ แล้วก็เอามาผสมกับวัตถุดิบคุณภาพต่ำ แล้วก็เอาเครื่องปรุงรสสูตรพิเศษของเนียวฟูไปผสมจะได้เอาไปขายได้กำไรเยอะๆ ใครจะร้องเรียนก็ไม่สน เพราะไม่มีสมองจะแยกแยะไม่ได้หรอก โอ้โห นี่คือมึงพูดออกมาให้ได้ยินกันด้วย เอามึงพูดทำไมวะ มึงพูดให้ใครฟัง มึงพูดเพื่ออะไร มึงทำไปเพื่ออะไร กำไรที่ได้จากการขายทั้งหมดนั่นนะก็จะไปลงทุนเชิงรุกเพื่อขยายสาขาและดูแลร้านอาหารเหนียวเหนียว อะไรนะ ดูแลร้านอาหารเหมียวเหมียวแล้วก็สาขาต่างๆที่เกิดขึ้นในรูปแบบแฟรนไชส์ ชื่อเสียงในวงธุรกิจก็จะเพิ่มขึ้นและธุรกิจก็จะรุ่งเรืองขึ้นในทุกๆวัน รายงานข่าวบอส <laughs> มีอะไรบอกได้ไงที่นี่ให้เรียกว่าท่านประธานน่ะ จริงด้วยค่ะท่านประธานฉันมีเรื่องเออด่วนจะรายงาน อ๋อเป็นบอสของแก๊งหมวกกันน็อกอะเนี่ยเรื่องด่วนขนาดเกิดอะไรขึ้น มีอะไรด่วนกว่าความผันผวนของกำไรในธุรกิจอีกหรือ ถ้าพูดได้ก็เชื่อไม่ได้หรอกครับก็เตรียมเช็ดชดใช้ด้วยราคาที่สูงริบลิ่วได้เลย แล้วได้รับการติดต่อจากคนที่ลงพื้นที่ เฮ้อ ทำไงดีท่านประธานฉันกำลังคิดเรื่องจัดการร้านอาหารนั่นอยู่ เอาเป็นว่าฉันไม่สนใจพวกชมรมปลาซิวปลาสร้อยอย่างพวกชมรมชิมอาหารอะไรนั่นหรอก สิ่งที่เป็นอันตรายกว่าคือสถาบันเกเฮนาโรงเรียนขนาดใหญ่ที่พวกชมรมนั้นสังกัดอยู่ต่างหาก สำหรับเรื่องนั้นได้ยินมาว่าแม้แต่ในเกเฮนาเองชมรมชิมอาหารก็เป็นชมรมที่ไม่มีใครสนใจเหมือนกันค่ะ ข่าวลือนั้นคงไม่ใช่ข่าวลวงหรอกใช่ไหม ค่ะแน่นอน ดีแหละงั้นเชื่อใจเธอก็บอกแล้วกันเท่านี้ก็ง่ายขึ้นเยอะเลย ถ้างั้นที่เหลือก็แค่จัดการจากพวกชมรมชิมอาหาร อืม เออช่วยทบทวนดูอีกครั้งด้วยเถอะค่ะร้านซูซูเมะเองก็มีคุณค่าเหมือนกันนะ ใช่แล้วค่ะเราเพิ่งเออเริ่มกันเองนะถ้าล้มเลิกตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็ ขอบคุณมากทุกคนแต่ว่าฉันอ่ะขอรับไว้เพียงน้ำใจทุกคนก็พอยิ่งกว่านั้นเหมือนกับว่าฉันจะทำทุกคนลำบากกันมากจนไม่กล้าสู้หน้าทุกคนแล้วแหละ โอ้หายากนะที่ฮารุเนะกับฟูกะจะเห็นความเห็นตรงกันอ่ะ <laughs> คุณครูพูดอะไรกัน <laughs> อ่าเปล่านะเออไม่ได้เห็นด้วยหรอกฉันแค่ ยอมตายดีกว่าอ๋อน้อง แต่ว่าถ้ายังดึงดันต่อไปแบบนี้คนจะลำบากมากขึ้นนะการต่อสู้กับธุรกิจขนาดใหญ่อย่างเนียวฟูน่ะดูยังไงก็เป็นเรื่องที่เกินกำลังตอนแรกฉันก็คิดว่าเพราะฉันเองมีฝีมือไม่ดีพอได้รับการช่วยเหลือจากทุกคนแล้วทุกคนคงจะเออเป็นไปได้ด้วยดีแต่มันกลับเจอเรื่องที่รับมือได้ยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เออเรื่องร้านน่ะสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นจะทำไงคะ น่าสิคุณบอกเองไม่ใช่หรอว่ายังไงก็อยากรักษาร้านนี้เอาไว้อะ อืม ถ้างั้นการเข้าร่วมการแฟรนไชส์เนียวฟู้ดอาจจะเป็นทางที่ดีที่สุดก็ได้ ถ้าอย่างนั้นแล้วอย่างน้อยก็อาจจะรักษาตึกนี้เอาไว้ก็ได้ ไม่หรอกค่ะยังมีทางอื่นที่ดีกว่านะ อาหารรสเลิศไม่ใช่แค่อาหาร แต่ยังรวมถึงสถานที่บรรยากาศประวัติศาสตร์สถานการณ์ ทุกอย่างรวมเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งจะเรียกว่าอาหารรสเลิศฉันไม่อยากให้ร้านซูซูเมะต้องเสียสิ่งเหล่านั้นไป เธอผูกพันขนาดนั้นเลยเหรอวะ เธอเธอเพิ่งมากินได้มื้อเดียว ฉันคิดว่ายังไงก็ไม่ควรยอมแพ้อ๋อเธอ ฉันนี่ก็ทำอาหารไม่เก่งหรอก เออจะลงมือปรุงอาหารอะไรก็มักจะพังทุกอย่างจนกลายเป็นอาหารที่ไม่อร่อยแต่เผลอทำพลาดไปนิดหน่อยอาหารก็มีชีวิตแล้วก็โบยบินไปจะโจมตีผู้คน เธอทำยังไงให้มันบินโจมตีผู้คนได้วะ มันก็เหมือนเหมือนกันใส่น้ำตาลสองช้อนอย่างเงี้ย เธอใส่ยังไงให้มันกลายเป็นสัตว์ประหลาดบินไปบินมาได้วะ เฮ้ย เธอครับ แบบนั้นเรียกว่าพลาดนิดหน่อยได้ด้วยเหรอ น่าจะเรียกว่าปรากฏการณ์ประหลาดมากกว่า <laughs> เออใช่ แล้วระหว่างเธอดูเขาแล้วเธอเป็นเอ่อทายาทของเบเฮมอสป่ะเนี่ยแบบระหว่างปรุงอาหารก็เผลอใส่ชีวิตเข้าไปในสิ่งนั้นแล้วก็ทำให้มันมีชีวิตขึ้นมาเป็นสัตว์ประหลาดอะ เบเฮมอสป่ะเนี่ย ฉันไม่ยอมแพ้หรอก เออฉันยังมีรุ่นพี่ฟูกาและยังคงมีคุณครูที่คอยให้กำลังใจ อ่ะยิ่งไปกว่านั้นฉันไม่ยอมแพ้เรื่องการทำอาหารด้วย ถ้าทำอาหารไม่เก่งแต่ไงก็ทำเป็นเอ่อเรื่องน่าสนุกอยู่ดีนะ อ่า จูริ การเอาอาหารที่ทำไปให้คนอื่นกิน แค่คิดก็น่าสนุกแล้ว การล้มเลิกไปกลางคันน่ะฉันคงทำไม่ได้แน่ๆ สักวันฉันน่ะจะต้องทำอาหารอร่อยออกมาให้ได้ โอ้เธอ เพราะงั้นคุณเจ้าของร้านก็อย่าเพิ่งยอมแพ้ไป ฉันรู้ที่การพูดอย่างนี้ยล้ำเส้นเกินไป โอ้ทุกคนโอ้น้ำตาจะไหลคุณนกกระจอก เออทำไงดีครับเอออาหารที่ทำออกมาน่าเสียดายออกนะ เย่มากินกันเถอะ เพราะงั้นเอาไปให้คนอื่นลองชิมกันดูเถอะ เป็นการโปรโมทผ่านการชิมสินะคะ จริงด้วยพวกเราพยายามกันขนาดนี้ต้องแสดงให้ทุกคนเห็นสินะ ร้านซูซูเมะถือกำเนิดใหม่อาหารที่ทำขึ้นเพื่อพิสูจน์เรื่องนั้น ร้านอาหารที่ทำให้ลูกค้าพึงพอใจและต้องยืนหยัดขึ้นอีกครั้งแน่ มารวมกันเถอะ ฉัน โอ้คุณนกกระจอกโอ้ เราพยายามดูอีกครั้งคงไม่เป็นไรใช่ไหม กำลังรอคำพูดนั้นอยู่เลย เออไม่ว่าเรื่องไหนพวกเราก็จะช่วยคุณเอง อ๋อยังไม่ได้เริ่มกันเลยนะ ไปไปเลยกว่า โอ้น่าเบื่อจังเลยโอ้งั้นพวกเรามาเริ่มงานชิมอาหารกันเถอะ เฮ้ย จบแล้วเหรอ โอ้โห เธอเอ้ย ผมเสียดายที่ไม่ได้เล่นวาเลนไทน์อ่ะ วาเลนไทน์แบบน่าจะกุ้งกิ้งกันเลยอ่ะ โอ้ น่าเสียดายจัง อันนี้เป็นชุดทำอาหาร เอ้ย ประมาณ สามสิบ นาทีพอดีก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน แล้วมาเจอกันอีกตอนหนึ่งเด้อ